สุขภาพกระดูกและสมดุลแคลเซียม ถือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ นับตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กทารก เติบโตมาเป็นหนุ่มสาว กลายเป็นคุณแม่ที่กำลังตั้งท้อง หรือว่าคุณแม่ที่กำลังให้นมลูก เรื่อยไปจนกระทั่งถึงตอนที่เป็นคนสูงอายุนะครับ ซึ่งกลุ่มหลังเนี่ยนับวันก็ยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าการแพทย์และการสาธารณสุขของเราเนี่ยพัฒนาดีขึ้นคนก็อายุยืนตามขึ้นด้วยครับ ทีนี้การที่จะดูแลสุขภาพกระดูกของคนทุกกลุ่มวัยที่ว่ามาให้ได้อย่างดีเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องมีการศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการทำงานของร่างกายมนุษย์ครับ ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีอาหารเสริมอะไรที่ว่าบำรุงกระดูกก็สักแต่กินเข้าไปนะครับ บางครั้งเนี่ยแร่ธาตุหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นแคลเซียมนะครับ ถ้ามีต่ำไปก็ไม่ดี แต่ว่ามีสูงไปเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้เรามีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ โชคดีที่มีนักวิจัยไทยคอยดูแลเราเรื่องนี้อยู่ครับ ด้วยการสนับสนุนของสกว.ตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ ศาสตราจารย์ดร.ณทีทิพย์กฤษณามระได้นำทีมวิจัยมุ่งศึกษาองค์ความรู้ซึ่งครอบคลุมหลากหลายด้านมากในเรื่องกระดูก สมดุลแร่ธาตุที่เกี่ยวข้อง กับวิธีป้องกันรักษาภาวะกระดูกพรุน ตลอดจนการนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมครับ ยกตัวอย่างเช่นได้มีการวิจัยแล้วก็ค้นพบองค์ความรู้เกี่ยวกับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโปรแลคตินนะครับ โปรแลคตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมใต้สมอง แล้วก็มีบทบาทหน้าที่ในการควบคุมสมดุลแคลเซียมแล้วก็กระดูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่เป็นแม่และก็กำลังให้นมลูกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างการทำงานของโปรแลคตินครับ อาจจะเริ่มจากลูกเนี่ยดูดนมแม่ก่อนนะครับ การดูดนมของลูกเนี่ยจะไปกระตุ้นให้ร่างกายแม่ผลิตโปรแลคตินออกมาในปริมาณมากครับ จากนั้นโปรแลคตินก็จะเดินทางไปสู่อวัยวะต่างๆ แล้วก็ไปควบคุมการทำงานของมันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่กระดูกโปรแลคตินก็จะไปกระตุ้นให้มีการปลดปล่อยแคลเซียมออกสู่กระแสเลือดมากขึ้น เพื่อที่จะได้นำแคลเซียมนี้ลำเลียงไปให้แม่ได้ผลิตน้ำนมให้ลูกกินนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันที่ลำไส้เนี่ยโปรแลคตินก็จะไปมีบทบาทกระตุ้นให้มีการดูดซึมแคลเซียมจากอาหารกลับคืนมาสู่ร่างกายมากขึ้น เพื่อที่ชดเชยส่วนที่เสียไปในการผลิตน้ำนมครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าสมดุลตรงนี้เนี่ยเสียไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณแม่ผลิตโปรแลคตินได้ไม่เพียงพอ หรือว่าได้รับแคลเซียมในอาหารไม่เพียงพอนะครับ ร่างกายที่ผลิตน้ำนมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการสูญเสียแคลเซียมมากไป แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อมวลกระดูกได้นะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการจะให้อาหารเสริมแคลเซียมแก่คุณแม่นะครับก็คือประมาณ 30 นาทีก่อนให้นมลูกครับ อีกตัวอย่างหนึ่งของหัวข้อวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ณทีทิพย์กฤษณามระนะครับก็คือการศึกษาบทบาทของฮอร์โมนที่ชื่อว่า FGF 23 ครับ ฮอร์โมนตัวนี้ผลิตจากกระดูกครับ แล้วก็ทำงานเป็นคล้ายๆหยินหยางกับโปรแลคตินนะครับ คือจะทำหน้าที่คอยช่วยลดแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด ลดการออกฤทธิ์ของวิตามินดี แล้วก็ลดการดูดซึมในลำไส้ของแร่ธาตุทั้งสองนี้ครับ พูดง่ายก็คือว่าทำงานต้านกับโปรแลคตินนั่นเองนะครับทำให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยไม่สะสมแคลเซียมและฟอสเฟตในปริมาณที่มากเกินไปครับ นอกจากนี้แล้วกลุ่มวิจัยยังมีผลงานที่เกี่ยวกับกระดูกอีกหลายตัวอย่างนะครับ เช่น การศึกษาหาสาเหตุความผิดปกติของกระดูกที่เกิดจากโรคต่างๆ เช่นโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย แล้วก็โรคเบาหวาน การศึกษาผลการให้วิตามินดีเสริม การให้แคลเซียมเสริม แล้วก็การออกกำลังกายที่ทำในหนูทดลองนะครับ นอกจากนี้ยังมีการหารูปแบบของแคลเซียมเสริมที่มีประสิทธิภาพมากกว่าที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ เรื่อยไปจนกระทั่งถึงการร่วมมือกับนักวิจัยสาขาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ในการคิดสังเคราะห์กระดูกเทียมขึ้นมาอีกด้วยครับ งานวิจัยทั้งหมดนี้ครับก่อให้เกิดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ สามารถนำไปใช้สร้างนโยบายสาธารณสุขระดับประเทศนะครับ ในการจะดูแลสุขภาพของคนทุกกลุ่มวัยเลยครับ ซึ่งตรงนี้ครับมีความสำคัญมากในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ เรียกได้ว่ากระดูกที่แข็งแรงเนี่ยเป็นรากฐานที่มั่นคงของประเทศชาติจริงครับ